สวัสดีค่ะ First Agent จาก Condothai นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คอนโดฌ็องเซลิเซ่ติวานนท์ค่ะ ภายในห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง duplex ค่ะ 2 ชั้น ห้องนอนอยู่ชั้นบนนะคะ เดิน จากประตูเข้ามานะคะ ประตูก็จะเป็น ใช้รหัสเข้าค่ะ เดินเข้ามาค่ะ จะเป็นส่วนของตู้รองเท้า แล้วก็ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นห้องน้ำค่ะ มีฉากกั้นแยกระหว่างเปียกกับแห้ง แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้านในนะคะ พื้นที่ใต้บันไดค่ะ จะไว้สำหรับเก็บของนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นส่วนของครัว มีเตาไฟฟ้า มีเครื่องดูดนะคะ แล้วก็ครัวเป็น built-in ค่ะ มีตู้เย็น 2 ประตูนะคะ โซฟาค่ะ เป็น built-in เข้าไปเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ชั้นวางทีวีเป็น built-in เช่นกันค่ะ แล้วก็ทีวี ตู้เก็บของนะคะ มีโต๊ะทำงานค่ะ ชั้นเก็บของเล็กๆนะคะ ห้องนี้มีแอร์2ตัวนะคะ จะมีด้านล่าง1ตัว แล้วก็ภายในห้องนอนอีก1ตัว ระเบียงนะคะ ด้านนอกค่ะ ส่วนของชั้น2นะคะ ขึ้นมาค่ะ จะมีตู้เสื้อผ้า เป็น built-in ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าตัว L นะคะ ส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ เตียงนอนขนาด 5 ฟุตค่ะ ฝั่งนี้สามารถมองออกไป แล้วก็มองทะลุไปด้านล่างได้ค่ะ เป็นกระจกกั้นนะคะ สามารถเปิดได้ค่ะ อันนี้แอร์ภายในห้องนะคะ จากด้านบนค่ะ โดยรวมภายในห้องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ Live Tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ Live Tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th.